PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมากๆกับสุขภาพเรานะคะ ก็คือเรื่องวัคซีน
ครับผม
เราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง มีกี่แบบ แล้วการออกแบบใหม่ๆ นี่มันเป็นยังไงบ้าง อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลเรื่องเทคโนโลยีวัคซีน หลักการและการออกแบบนะคะ เหมือนเรามาดูพิมพ์เขียวกันเลย
ครับ คือหัวใจหลักจริง ๆ ของวัคซีนเนี่ย ก็คือการเตรียมระบบภูมิคุ้มกันเราให้พร้อมนะครับ ให้รู้จักเชื้อโรคก่อน โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงติดเชื้อจริง
อ๋อ เหมือนซ้อมไว้ก่อน
ๆ ใช่ครับ เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความจำทางภูมิคุ้มกัน หรือ immune memory นั่นเองครับ
แล้วไอ้การฝึกหรือการซ้อมที่ว่าเนี่ยค่ะ มันเริ่มยังไงในร่างกายเราล่ะคะ เห็นพูดถึงแอนติเจนกับเซลล์นำเสนอแอนติเจนหรือ APCs
ครับผม ตัว APC หรือเซลล์นำเสนอแอนติเจนเนี่ย พอวัคซีนเข้าสู่ร่างกายไม่ว่ารูปแบบไหนนะ มันจะเข้ามาเก็บข้อมูลแอนติเจนหรือชิ้นส่วนของเชื้อโรคเนี่ยแหละครับ
เหมือนหน่วยสอดแนมเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แล้วมันก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปบอกเซลล์ T helper
T helper
ครับ ซึ่ง T helper ก็เหมือนเป็นผู้สั่งการ แล้วก็จะไปกระตุ้นเซลล์ B ให้สร้างแอนติบอดี
แอนติบอดีก็คือตัวจัดการเชื้อโรคโดยตรง
ใช่ครับ เป็นเหมือนอาวุธเฉพาะทางเลย และสำหรับวัคซีนบางชนิดอย่างพวก mRNA หรือไวรัสเวกเตอร์เนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นอีกตัวหนึ่งคือ T cytotoxic โดยตรง ให้ไปจัดการเซลล์ที่ติดเชื้อไปแล้ว
อือหือ งั้นที่สำคัญสุดๆ ก็คือการสร้างเซลล์ความจำหรือ memory cells ที่อาจารย์พูดถึงตอนแรก
ใช่เลยครับ ตัว memory cells ทั้ง B และ T เนี่ยแหละครับ คือหัวใจเลย มันทำให้พอเราเจอเชื้อจริงครั้งต่อไปเนี่ย ร่างกายเราจะตอบสนองได้เร็วมากๆ แล้วก็แรงกว่าเดิมเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งการตอบสนองเนี่ยมันก็มี 2 แบบหลักๆ นะครับ คือภูมิคุ้มกันแบบสารน้ำหรือ humoral ที่ใช้แอนติบอดีจัดการเชื้อนอกเซลล์
ค่ะ
กับอีกแบบคือภูมิคุ้มกันแบบเซลล์หรือ cell mediated อันนี้ใช้ T cells จัดการเซลล์ที่ติดเชื้อไปแล้วข้างใน
ซึ่งความเข้าใจตรงนี้ก็ช่วยในการเลือกวัคซีนให้เหมาะกับเชื้อแต่ละชนิด
ถูกต้องครับผม
นะคะเหมือนมีเครื่องมือเต็มกล่องเลย แต่ละอย่างมันต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ มันก็มีหลายแบบจริง ๆ ครับ ตั้งแต่แบบดั้งเดิมเลยนะ วัคซีนเชื้อตายหรือ inactivated อันเนี้ยคือเอาเชื้อโรคมาทำให้ตายก่อน ปลอดภัยมาก แต่ภูมิมันอาจจะอยู่ไม่นาน ต้องฉีดกระตุ้นบ่อยหน่อย
อือหือ
กับอีกแบบคือวัคซีนเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์หรือ live attenuated อันเนี้ยเชื้อยังไม่ตายนะครับ แต่ทำให้อ่อนแอลงมาก
อันนี้กระตุ้นภูมิได้ดีกว่า
ๆ ใช่ครับ ดีมากเลย กระตุ้นได้ทั้งสองแบบทั้ง humoral ทั้ง cell mediated แต่ก็อาจจะต้องระวังในคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี แล้วก็มักจะต้องเก็บในที่เย็นจัด
ค่ะ แล้วก็มีแบบที่ไม่ได้ใช้เชื้อทั้งตัวแล้วใช่ไหมคะ เป็นแบบชิ้นส่วน
ๆครับผม นั่นคือกลุ่มวัคซีน subunit หรือ conjugate พวกนี้จะเลือกใช้แค่ส่วนสำคัญของเชื้อ เช่นโปรตีนเปลือกนอก หรือน้ำตาลที่ผิวเซลล์
แบบนี้ก็ปลอดภัยมากๆเลยสิคะ
ปลอดภัยมากครับ เพราะมันไม่มีทางก่อโรคได้เลย แต่ว่ามันอาจจะกระตุ้นภูมิได้ไม่แรงเท่าไหร่ ก็เลยมักจะต้องใส่สารกระตุ้นภูมิหรือ adjuvants เพิ่มเข้าไปช่วย
อ๋อ ไอตัว adjuvants นี่เอง
ครับ ส่วนเทคนิค conjugate เนี่ย มันเหมือนกับการเอาโปรตีนไปเชื่อมกับส่วนที่เป็นน้ำตาล เพื่อช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ๆ เนี่ย ตอบสนองต่อน้ำตาลได้ดีขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกลุ่มที่ดังมากๆตอนโควิดล่ะคะ พวก mRNA กับ viral vector
อ่า ครับ กลุ่มนี้ถือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่เลย วัคซีน mRNA DNA เนี่ย มันไม่ได้เอาเชื้อหรือชิ้นส่วนเชื้อใส่นะครับ แต่ส่งเป็นรหัสพันธุกรรมหรือพิมพ์เขียวเข้าไป
ให้เซลล์เราผลิตโปรตีนของเชื้อเอง
ถูกต้องครับ ให้เซลล์เราเป็นโรงงานผลิตโปรตีนเองเลย ข้อดีคือมันปรับเปลี่ยนพัฒนาได้เร็วมาก ถ้าเชื้อมีการกลายพันธุ์
แต่ก็ต้องแลกมากับความไม่ค่อยเสถียรต้องเก็บเย็นมาก
ใช่ครับ ต้องเก็บอุณหภูมิต่ำมากๆ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษอย่างอนุภาคไขมันนาโน หรือ LNP ห่อหุ้มสารพันธุกรรมไว้
ๆ แล้ว viral vector ล่ะคะ
ตัวอื่นที่ไม่ก่อโรคในคนนะครับ มาดัดแปลงพันธุกรรม ให้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นพาหนะหรือม้าโทรจัน
อ๋อ
ครับนำส่งรหัสพันธุกรรมของเชื้อที่เราต้องการเข้าไปในเซลล์แทน ตัวนี้กระตุ้นภูมิได้ดีเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเสถียรกว่า mRNA หน่อย ไม่ต้องเย็นจัดเท่า
แต่ก็อาจจะมีประเด็นเรื่องภูมิคุ้มกันต่อตัวไวรัสที่เป็นพาหนะเอง
ใช่ครับ อาจจะมีได้ถ้าคนนั้นเคยติดเชื้อไวรัสที่เป็นพาหนะมาก่อน
โห ฟังดูแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันไปจริง ๆ นะคะ แล้วตัว adjuvants ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้มันสำคัญยังไงอะคะ
อ๋อครับ adjuvants หรือสารกระตุ้นภูมิเนี่ย มันสำคัญมาก โดยเฉพาะกับพวกวัคซีน subunit หรือวัคซีนเชื้อตาย ที่ตัวแอนติเจนเองมันอาจจะไม่ได้กระตุ้นภูมิได้แรงพอ
มันเข้าไปช่วยยังไงคะ
มันเหมือนเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ช่วยเรียกเซลล์ภูมิคุ้มกันให้มาสนใจตรงนี้มากขึ้นทำให้การตอบสนองต่อวัคซีนมันแรงขึ้น ดีขึ้น อาจจะช่วยลดปริมาณแอนติเจนที่ต้องใช้ หรือทำให้ภูมิอยู่ได้นานขึ้นด้วย
อ๋อ ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือพวกสารประกอบอลูมิเนียมหรืออะลัมใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนั้นเป็นตัวคลาสสิกเลย ใช้กันมานาน แต่ปัจจุบันก็มีการพัฒนา adjuvants แบบใหม่ๆ ที่มันออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงมากขึ้นด้วยครับ
จากเรื่องใช้เชื้อทั้งตัวมาเป็นชิ้นส่วนมาเป็นแค่รหัสพันธุกรรม ดูเหมือนการออกแบบวัคซีนมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลมีพูดถึง reverse vaccinology ด้วย อันนี้มันคืออะไรคะพลิกวิธีคิดเดิมๆเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift ครั้งใหญ่เลยก็ได้ครับ คือเดิมทีเนี่ยการพัฒนาวัคซีนเราต้องเริ่มจากการพยายามเพาะเลี้ยงเชื้อให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยหาวิธีทำให้มันอ่อนแรง หรือตาย หรือสกัดเอาชิ้นส่วนออกมา ซึ่งบางทีมันก็ยากมากหรือทำไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ reverse vaccinology เนี่ยมันเริ่มกลับด้านกันเลยครับ คือเราเริ่มจากการถอดรหัสพันธุกรรม หรือจีโนมของเชื้อโรคทั้งตัวก่อน
อ่านแผนที่มันก่อนเลย
ใช่ครับ พอได้ข้อมูลจีโนมทั้งหมดมาแล้ว ก็ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ชีวสารสนเทศ หรือ immunoinformatics เนี่ยแหละครับ มาวิเคราะห์ คาดการณ์ว่าโปรตีนส่วนไหนของเชื้อมันน่าจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี แล้วค่อยเลือกตัวนั้นมาสังเคราะห์แล้วทดสอบ
โห ฟังดูฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ คือไม่ต้องไปงมหาในเชื้อจริง ๆ แต่ใช้ข้อมูลมาช่วยหาเป้าหมายก่อน
ถูกต้องครับ ทำให้มันเร็วกว่ามากๆ แล้วก็อาจจะเจอแอนติเจนที่เราไม่เคยเจอด้วยวิธีเดิมๆด้วยซ้ำ ตัวอย่างความสำเร็จที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ วัคซีนป้องกันเชื้อเมนิงโกคอคคัสกลุ่ม B หรือ Big Zero นะครับ
อ๋อ ตัวนั้นที่พัฒนายาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะวิธีดั้งเดิมมันติดปัญหาตรงที่เปลือกน้ำตาลของเชื้อกลุ่ม B มันดันไปคล้ายกับโครงสร้างในร่างกายคน แต่พอใช้ reverse vaccinology ก็ไปเจอโปรตีนอื่นๆที่ซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเอามาทำวัคซีนได้สำเร็จ
สุดยอดเลยค่ะ สรุปแล้ววัคซีนนี้ก็คือการฝึกให้ระบบภูมิคุ้มกันเรามีความจำผ่านเทคโนโลยีที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้เชื้อจริง ๆ มาปรับเปลี่ยน ใช้แค่ชิ้นส่วนสำคัญ จนถึงใช้แค่รหัสพันธุกรรม แล้วก็มีตัวช่วยอย่าง Adjuvants มาเสริมทับ แถมยุคใหม่ยังใช้ข้อมูลจีโนมกับคอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบอีก
ครับผม และสิ่งที่น่าจับตามาก ๆ ต่อไปก็คือ ด้วยเครื่องมืออย่าง reverse vaccinology บวกกับแพลตฟอร์มที่มันยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้เร็วมาก ๆ อย่าง mRNA หรือ DNA ที่มันก็ยังพัฒนาไปเรื่อย ๆ นี่นะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้เรามีโอกาสพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคที่เคยเป็นเรื่องท้าทายมาก ๆ ในอดีตได้ไหม อย่างพวกเชื้อที่เพาะเลี้ยงในห้องแลบไม่ได้เลย หรือพวกเชื้อที่มันกลายพันธุ์เก่ง ๆ เนี่ย อนาคตมันอาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็ได้นะครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพของเราจริง ๆ นะคะเนี่ย เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วล่ะมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ